สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับนายช่างนั่งชิวอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาดู แอร์เพิ่งล้างไปได้สามวันแล้วน้ำแข็งเกาะนะครับ อันดับแรกเราก็เปิดแกะออกมา อันนี้ก็เป็นสภาพ ด้านหน้านะครับที่เขาล้างไปแล้วผมล้างใหม่อีกรอบหนึ่งก็มีเศษตกลงมา ค่อนข้างที่จะดำ พอสมควรนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นสภาพอย่างที่เห็นเลยนะครับ โอ้โห แทบไม่มีแสงไฟ ส่องทะลุเลยนะครับ ผมเอาไฟส่องแล้วไม่ทะลุครับ นี่ก็จะเป็นอัดน้ำยาไปนะครับ เพื่อดัน ฝุ่นด้านหน้าและด้านหลังออกครับ นี่โฟม น้ำยาฆ่าเชื้อเยิ้มๆเลยนะครับ ดูคราบตะกันนะครับ
Wow.
โอ้โห ค่อนข้างที่จะหนานะครับ อันนี้ไม่ได้ล้างหลายปีแล้วนะครับ ลูกค้าแจ้งล้างไปสามวันแล้วน้ำแข็งเกาะแอร์ไม่เย็น อันนี้ก็จัดให้จบๆเลยนะครับ ยิงหน้ายิงหลังนะครับ นี้ก็กำลังดันพวกฝุ่นตะกันออกนะครับ ด้านหลัง ถ้าล้างแต่ด้านหน้าด้านหลังก็จะเป็นอย่างที่เห็นนะครับ ก็จะไม่สะอาดนะครับ อันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาดูกันนะครับ ยิงสวนออกมานะครับ สภาพก็อย่างที่เห็นเลยนะครับ น้ำพุ่งออกมาเป็นสีดำเลยครับผม นี่ก็ อัดไป ประมาณ สี่รอบห้ารอบนะครับ นี้ก็จะพามาดูสภาพหลังล้างเสร็จนะครับ ก็ ค่อนข้างที่จะเงางามขึ้น กว่าของเดิมนะครับ นี้สภาพก็ไม่หนีจากที่เขาล้างไว้นะครับ ด้านในก็ เก็บงานให้นะครับ สะอาดกิ๊บเลยครับผม ด้านหลังก็โหมีไฟ ส่องทะลุแล้วนะครับ มองเห็นแสงแล้วนะครับ อันนี้รับประกันเย็นแน่นอนนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสมบูรณ์ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนะครับ สวัสดีครับ